สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ หนึ่งสี่สอง สามสี่หก หนึ่งสามเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง จับคู่ก็หนึ่งสามสามหนึ่ง สี่หกหกสี่ สามสี่สี่สาม หนึ่งหกหกหนึ่ง เนาะ งั้นก็จับ หนึ่งสี่สามหก หนึ่งสามสี่หก สี่สามหกหนึ่งหนึ่งหก เนาะ ต่อไปบ่าย สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์สามหนึ่ง สามสาม นะคะ มันมีเบิ้ลนะ สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า ห้าแปดหก สามหกแปด ห้าสามหกแปด หกสอง จับคู่ก็สามแปดแปดสาม สามห้าห้าสาม หกสามสามแปด หกแปดแปดหก เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ นี่ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็ลุ้น บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายนะคะ สามกับหกมาเหมือนกันต่างกันห้ากับแปดเนาะ จับคู่ลุ้นเอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ ดูกันเฉยๆ กดให้เบิ่ง โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ